พูดถึงความหวานขอมาที่เรื่องนี้ละกันท่านผู้นี้เคยได้รับฉายาว่าหวานเจี๊ยบ
ทำไมฮะ ว่า โอ้ตอนตอน
ด้วยความเคารพ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ยังหวานอยู่เหรอ
โจ๊กหวานเจี๊ยบคือจะบอกว่าที่ท่านได้ฉายานี้มาเนี่ยคือหลายคนจำบุคลิกในการทำงานได้ความถ่อมตนความไพเราะเสนาะหูในการพูดจาทำงานของท่านคุณชูวิทย์ยังเคยกล่าวชมเลย
โอ้โห แต่แต่สิ่งที่คุณพูดนี่น่าจะพลิกฟ้ากับเหวไหมเพราะมีเรื่องสินบนอยู่ด้วยนี่
อืม ค่ะ คือมาที่เรื่องของคดีนิดนึงละกัน
อ่าฮะ
ทนายความของบิ๊กโจ๊กนะคะล่าสุดยื่นหนังสือถึงปปช.ให้ทบทวนอำนาจสอบคดีสินบนทองคำค่ะเนื่องจาก
ครับ
ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนทางทนายความชี้ว่าผิดมาตั้งแต่ชั้นตำรวจเหตุมีกรรมการปปช.ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยแล้วก็ยืนยันนะคะว่าลูกความเนี่ยก็จะต่อสู้ต่อ
เอ้า ครับ
เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะคุณสัญญาพัชรสามารถทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปยื่นหนังสือต่อนายสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานกรรมการปปช.และกรรมการปปช.ทุกท่านค่ะขอให้พิจารณาทบทวนอำนาจหน้าที่ของปปช.ในการรับคำกล่าวหาและดำเนินการในคดีสินบนทองคำที่มีกรรมการปปช.เป็นผู้ถูกกล่าวหาทางทนายความระบุนะคะว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้เพื่อมาขอความเป็นธรรมให้การดำเนินคดีนั้นเป็นไปตามขั้นตอนและช่องทางที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัดหนังสือที่ได้เสนอให้ปปช.ดำเนินการพิจารณาหกประเด็นหลักก็คือให้ทบทวนอำนาจสอบคดีสินบนทองคำเพราะอย่างที่บอกนะคะทนายความชี้ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนนั้นผิดมาตั้งแต่ชั้นตำรวจ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เหตุมีกรรมการปปช.ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยซึ่งทางคุณสัญญาพัชระหรือว่าทนายความนะคะก็ยังกล่าวอีกด้วยว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะยืนหยัดต่อสู้ในทุกขั้นตอนตามกระบวนการที่กฎหมายบัญญัติไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดไม่หนีนะคะแล้วก็จะใช้สิทธิ์ดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลหรือองค์กรใดๆ
โอ้โห
ที่กระทำให้ได้รับความเสียหายอย่างเคร่งครัดด้วยเดี๋ยวฟังเสียงทนายความค่ะ
ครับ
การดำเนินการตอนแรกเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เขาไม่มีอำนาจเลยนะครับ เหมือนกับคุณไปเข้าเขาบอกให้เข้าช่องเข้า ไอออกช่องออก แต่ก็มีช่องพิเศษว่าต้องเข้าช่องนั้น แต่คุณกลับมาบอกว่าผมจะเข้าช่องเข้า แต่ผมกำลังบอกว่ากฎหมายเขาให้ช่องพิเศษ คุณไม่มีอำนาจจะเข้าช่องเข้าเพราะในเมื่อเข้าไม่ได้ คุณจะไปต่อในช่องปปชก็ไม่ได้ ปปชก็ไม่มีอำนาจนึกออกไหมครับพอไม่มีอำนาจแสดงว่ากระบวนการที่คุณทำมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องและก็ขัดต่อกฎหมาย ไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้และขัดต่อรัฐธรรมนูญกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยของประเทศนะครับ ไม่มีใครอยู่นอกกรอบกฎหมาย ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า การดำเนินการเนี่ยนะครับของกฎหมายไทยเนี่ยมันมีการร่างนะการการแก้ไขการป้องกัน แต่ปัญหาพออยู่ที่การบังคับใช้ ถ้าหน่วยงานบางหน่วยงานไม่ศึกษารอบคอบ การดำเนินการก็เข้าจะเข้าใจว่ายึดติดกันมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเป็นห่วงนะครับ
แหม
อ่าทนายความว่ามาแบบนี้ค่ะ
คุณแต่แต่เอาจริงๆเนี่ย
อืม
ว่ากันว่าเขาคือแมวเก้าชีวิตนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าชีวิตที่เก้าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเหมือนว่ามันมีหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเขานะ
อืมอืม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้
ติดตามตอนต่อไป
พูดได้แค่นี้นะ
อืม